สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกับผมกับ ช่องเดี๋ยวผมพาไปวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ วัดพระธาตุวาโยอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวัดพระธาตุวาโยก็เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับมีอายุเป็น อ่าน่าจะเป็นร้อยปีนะถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้หาข้อมูลมาก่อนนะวันนี้จะพาไปดูความสวยงามของสถานที่นะครับ ทางพระพุทธศาสนาที่ ที่ดูแล้วแบบน่าตื่นเต้นนะครับมาดูตัวมาดูสถานที่จริงนี่คือแบบพระธาตุองค์ใหญ่มากเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ทั้งพาไปไหว้พระแล้วก็พาไปดูอ่า อ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับซึ่งก็อยู่ติดกับวัดเลยนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ น่าตื่นตาตื่นใจครับผม ก็เดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบๆกันเลยนะครับ รอบๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเดินเข้าไปข้างในดีกว่า นี่เลยนะ อันนี้เป็นพระธาตุนะครับในตัวตัวของพระธาตุเองนะครับ โอ้โห เออผมควรจะใช้กล้องเลนส์วายไหม โอเค นี่ครับก็ อันนี้เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆกันเลยนะครับ เออจริงๆแก้ปัญหาแก้ปัญหานี้ไม่หายนะ ก็ถ้าผมใช้ เลนส์วายครับมันจะติด มันจะติดไอ้แกนของ gimbal ฮะ ติดแกน gimbal เดี๋ยวผมขึ้นไปนิดหนึ่ง โอ้เห็นคือยอดสูงมากครับจนแบบ จนแบบว่ากล้องอ่ะไม่สามารถที่จะจับได้เลยเนี่ยยอดสูงมากเลย ครับนี่เลยนะ เดี๋ยวพาดูรอบๆกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมพา ชมรอบๆก่อนนะครับ ชมรอบๆวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ นะครับคนค่อนข้างเยอะแล้วก็ ปกติแล้วก็จะประมาณเนี่ยครับ นี่ก็กำลัง ไม่รู้จะทำอะไรกันนะครับ อันนี้สถาปัตย์รอบๆข้างเลยนะครับ นี่เลย นี่นี่นี่นะครับแล้วก็ โอเครอบๆก็จะเป็น อ่าโบสถ์อ่าเป็นพระธาตุนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเป็น ให้คนเข้าไปสักการะบูชานะครับ โอเค นะครับ คนเยอะจริงนะวันนี้ ที่เห็นเห็นไกลๆนั่นก็คือเป็น เป็นอ่างเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน ต้องถอดรองเท้า ช่วงนี้ก็จะมี พุทธศาสนิกชนนะครับชาวบ้านแล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามากราบไหว้ บูชาพระธาตุแล้วก็พระพุทธรูปที่อยู่ด้านในนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในวัดนะครับก็ ทางวัดเองนะครับก็จะมี บันไดขึ้นไปข้างบนนะครับ มี น่าจะเป็นชั้นชั้นที่สองนะบันไดตรงนี้นะครับสามารถขึ้นไปบนชั้นที่สองได้ นะครับ ดูข้างบนดีกว่านี่ครับข้างบน โหเสาสวยมากเลยนะครับ เสานะไม่ใช่สาวนะ โอเคเนี่ยดูครับ ข้างในเป็นสีทองหมดเลยนะ นะครับ ให้ดูให้ดูเลย โอ้ นี่นะครับตรงตรงซอกก็จะมีอ่ามีพระพุทธรูปอ่าเพื่อนๆเห็นใช่ไหม เดี๋ยวเราจะดูมานะครับ จะมีอ่าพระพุทธรูปนี่นะ อยู่ตรงมุมนะครับ อ่าเดี๋ยวซูมให้ดู นี่ครับ อืม เดี๋ยว ครับโอ้โห ครับ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้นะครับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ก็
ซื้อลอตเตอรี่เขาเหรอ
ทุกคนไม่พลาดที่จะมาไหว้นะครับ ก็จะมี พระสงฆ์นะครับที่ให้รอให้พรอยู่ข้างๆศาลานะครับ ตอนนี้เป็นศาลาหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ
ใครรวยมากขับรถประมาทมากเร็วมาก คนเอ่อคนจนนะ เอ่อแค่บาดเจ็บคนรวยๆหนุ่มรอๆนะ วิ่งไปนะท่าน ล้มหายตายจากไปใครช่วยเหลือคนจนทั้งนั้น ออกไปช่วยพวกเรา เพื่อจะสร้างรถที่มีราคา ตามละศิลาตาลาเห็นใจกัน ท่านมองไหมยังไง
ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศดูไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะมีโบสถ์นะครับ น่าจะกำลังสร้างหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือหรือสร้างมานานแล้วก็ไม่รู้ มีรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมนะฮะ ให้อ่า อ่าสักการะกันนะครับ คือตอนนี้ผมหิวข้าวมากเลย ไม่รู้มีอะไรขายบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนี้ดีกว่านะครับไอ อ่างเก็บน้ำนะครับ ไปชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำกันนะครับ เดินกันเลยทีเดียวนะครับสดๆเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการตัดต่อวิดีโอเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า ไม่ได้เรียนมานะครับแต่ก็พยายามที่จะ ปรับปรุงนะครับคุณภาพของวิดีโอแล้วก็ วิธีการตัดต่อต่างๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ นี่ครับตลาดน้ำวาโยนะฮะซึ่งอยู่ในเขต ของ วัดพระธาตุวาโยเลยนะครับ นี่ครับคือตลาดน้ำวาโยนะ มาแล้ว ตลาดน้ำวายโย อ่ะนี่ผมผมว่าผมจะกินก๋วยเตี๋ยววัวตุ๋นที่นี่แหละ แล้วเนี่ย ก็วันนี้นะครับก็จะมา กินนะครับก๋วยเตี๋ยวกันที่ตลาดน้ำพระธาตุวายโยนะครับ อ่าเป็นยังไงคนก็ไม่ค่อยเยอะนะครับคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ อ่าผมเมื่อกี้สั่งก๋วยเตี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวนั่งกินก๋วยเตี๋ยว อร่อยนะ น้ำซุปอร่อยนะ ได้เลย นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับยังไม่ครบสูตร เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนะครับสั่งวันนี้ผมสั่งมีเหลืองไปสองก้อนนะฮะ น่าจะอร่อยนะ ขอกินก่อน อืมอร่อยครับ ปรุงแล้วก็ใช้ได้นะฮะ อืม อืมอร่อยฮะ ขอชิมหมูตุ๋นหน่อย อืม หมูตุ๋นก็รสชาติดี นะครับถ้า ได้มาที่วัดพระธาตุวายโยก็ลองมากินดูนะ กะเพรานะ โอ้
ผักผักสวนค่ะผักจากสวนจากบ้าน
สวยสวยมากเลยครับเนี่ย กูดหืม มัดเท่าไหร่ครับผักกูดเนี่ย
บ้านค่ะ
ที่บ้านด้วยอ่ะ
มัดใหญ่เลยให้ให้ดูให้ดูไม่ได้ให้ของซื้อ
อ่าให้ดูให้ดู นี่ หมูสวยมากเลย
สิบบาท
อันนี้ปลูกอันนี้เก็บเก็บจากธรรมชาตินะครับ
ใช่ปลูกแล้วก็หน้าฝนมันก็จะออกของมันแต่แต่ถ้าเลยหน้าฝนเราก็ต้องสปริงเกอร์ไง
โอ้ อ่า อืม
เพราะไม่งั้นมันเหี่ยวตาย
อันนี้อันนี้ต้นอะไรครับ
อันนี้ผักปังผักขึ้นพริก
อ๋อผักปัง
ใช่จับไหม
รู้จัก
ผักขึ้นพริก
โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ
บาท สิบบาท
ครับ นี่ เดี๋ยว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 
จากสวนเท่านั้นแหละเนี่ยกระชายพริกไทยอ่อน
อันนี้พริกไทยอ่อน
ใช่ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาแวะดูรอบนึง
อันนี้ อะไรวะเปรี้ยว
ไอ้มะกอก
อื
น่าใช่ไหมยอดมะกอกปะ
มเดี๋ยว ใช่
ฮะไม่ใช่เหรอ
อืมอะไรวะ ขายนานลืมไปเลย นี่เนี่ย
ตัวนี้คืออะไรครับ
อัน อัน อะไร
ไม่
ชะมวงชะมวงโอ้
อ๋อใบชะมวง อ๋อนี่คือนี่คืออ๋อนี่คือใบชะมวงใช่ไหม
ชะมวง เอา ไม่ได้ขายนานไม่ออกก็หน่อไม้มาไม่ได้ตัดต้มหมูต้มหมู
ที่ที่เขาที่เขาเอาไปต้มเอาไปต้มนะ เอออ๋อ
ไก่
อ่านี่คือใบใบชะมวงนะ
เขาเอามาแทนเที่ยวนะ
อืมอืม
ต้มต้มต้มขาหมูโอ้โหอร่อยมาก ขายเป็นลูกเลยจ้าลูกละห้าสิบบาท
เออครับ
ที่บ้านนี้มันไปตัดนะ ตัดไป
เอ้ผม
จะลูกดูนิดหน่อยกล้วย
นะฮะ
อ่ะเล็บมือนางค่ะสวนได้เลยยี่สิบบาทถึงละ
มีกล้วยด้วยนะ
ไปแพง
อ่า
ของจะ
ครับตอนนี้จุดนี้โซนนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับขายผลไม้นะครับจะมีแตงโมมีอะไรก็น่าจะชาวบ้านก็น่าจะรับมาขายต่อนะครับ แล้วก็มีขนม ขนมอะไรอะข้าวแตนนะครับ ปกติแล้วนะครับตลาดน้ำวายโยเนี่ยจะมีความคึกคักนะครับมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของมากมายแต่ ช่วงนี้น่าจะเป็น ช่วงโควิดนะครับก็เลยคนก็เลยดูน้อยนะครับดูน้อย ผมว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นแบบฟูแบบเศรษฐกิจดีอะไรเงี้ยคนน่าจะมาเที่ยวกันเยอะนะครับถ้าแล้วก็ชาวบ้านชาวช่องก็จะมีของมาขายกัน มากขึ้นนะครับอ๋อดูตรงนี้ตรงนี้มี ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับที่อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำวิวดีมาก เอาจริงๆเลยนะครับผมก็เฮ้ยแหมไปนั่งกินก่อนหน้านั้นแล้วไง เออพอเดินเข้ามาเอาเฮ้ยแม่งบรรยากาศดีมากเลยนั่งกินแบบ ริมอ่างอ่ะนะครับว่ามีจิ้มจุ่มนะมีร้านจิ้มจุ่มด้วยนะเนี่ย มีกาแฟสดนะครับมีกาแฟสดตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟร้านขายของทั่วไป ตรงนี้เป็นสวนหย่อมนะครับเป็นสวนหย่อม อ่าของทาง อ่าเป็นสวนหย่อมที่ทางวัดจัดไว้ให้นะครับมีที่นั่ง กินข้าวใช่ไหมฮะมีซุ้มกินข้าวใช่ไหม เออมีซุ้มกินข้าวแล้วก็ มีจุดถ่ายรูปต่างๆนะ เออสวยงามมากเลยอ่ะ จริงๆ จริงๆก็อยากให้คนให้ทุกคนลองมาเที่ยวดูนะครับ ดูไหมฮะมีรูปแกะมีรูปปั้นมีนี่ครับจุดเช็คอินนะครับ จุดจุดเช็คอินตรงนี้ของที่นี่อะไรเนี่ยบ้านห้วยน้ำซับนะครับบ้านห้วยน้ำซับแต่ว่า อ่าเห็นไหมมีจุดเช็คอินแต่ว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คืออ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับ โอ้ยมาดูเลยนะครับบรรยากาศดีมากนะฮะ นี่เลย มีอ่างเก็บน้ำ มีตรงฝั่งตรงข้ามรู้สึกจะมีคนมาตกปลานะครับ น้ำตอนนี้น้ำเริ่มแห้งนะครับตอนที่ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ยน้ำเยอะกว่านี้นะฮะ น้ำมาถึงฝั่งที่ผมยืนเลยนะฮะ เออใช้ได้เลย
ไม่ใช่ว่า ไปหามาที่ร้านแล้วไปทำไม่ใช่ ให้มันให้มันเจอเราก่อน เข้าใจไหม มึงสารกินเหี้ยอะไรแม่มึงเหรอ แม่อีนี่
เล่นน้ำแต่เช้าเลย
ไปเล่นน้ำเลย เออหอยเนี่ยเปลือกมันเนี่ยหอยอะไรเนี่ยมีแต่เปลือกเนี่ย
คือตอนตอนที่ผมมาครั้งที่แล้วนะน้ำมันขึ้นมาสูงระดับระดับเนี้ย นะครับ ตอนนี้จะเป็น น้ำมันขึ้นมาถึงระดับนี้เลยนะครับจนเห็นรอยรอยสนิมไหมฮะ เนี่ยครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่านะ ผมไม่เดินไปแล้วกันนี่ครับ อ๋อ โอเคนี่ก็น่าจะเป็น อีกจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับถึงแล้วอ่างอ่างลาดกระทิงนะครับ นี่สวยนะบรรยากาศบรรยากาศนั่นโคตรโคตรดีเลยนะ เนี่ย มันน่ามาเที่ยวครับจริงๆ นะครับ
ปกติร้านค้าเยอะถ้าไม่มีโควิด
นี่ อ๋ออ่านี่ครับก็ถ้า ถ้าจะมาเช่าเรือเรือถีบนะครับเรือเป็ดฮะก็มาเช่าที่ร้านได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์นะครับ เป็น อ่าเสื้อนะครับเสื้อชูชีพนะครับ ให้น่าจะให้นะครับเพราะว่า อ่าสำหรับป้องกันอุบัติเหตุเนาะ นี่ครับ เรียบร้อย <laughs> โอเค ก็วันนี้ก็ จบทริปของวัดพระธาตุวาโยนะครับ เป็นวัดที่ เดี๋ยวสรุปแล้วนะฮะก็เป็นวัดที่คุม ไม่ใช่คุมเด็กว่าเรื่องแล้ว น่ามานะครับน่ามาเที่ยวนะครับคือหนึ่งแล้วคือ เราได้มาไหว้พระ นะครับมีหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ แล้วก็ได้สักการะ พระธาตุวายโยนะครับแล้วก็ได้มาพักผ่อนหย่อนใจหาอะไรกินท่องเที่ยว กันไปนะครับ มีบรรยากาศที่สวยงามของอ่างเก็บน้ำลาดกระทิงนะครับ ก็ คุณมาที่เดียวก็น่าจะน่าจะจบนะครับ โอเควันนี้เดี๋ยว ช่องเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวก็ของน่าจะต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงฝากกด ไลค์กดติดตามนะ Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ